สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ EP 2 เรามาให้อาหารปลา นี่นะ ปลา อันนี้จะเป็นเม็ดสี
โอ้ปลาใหญ่ด้วย
มันกินได้ มันกินได้ มันสีอะ
ก็อะไรนี่ เฮ้ยพี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ปลา เอาสิ
นี่ปลา นู่นเขาจะลองโยนไปไกลๆ
อะไรมันก็
ไม่ได้
โอ้ย
มันเบาเกินไป
พี่พอเตา
ลองตรงนี้ ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมี
พี่พอเตา
ไหน
เตา
ไหนอะเต่า
เตา
เฮ้ย เต่า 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 เออ กิน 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 กินเลย กินเลย กินแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะเต่า
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เต่า เออ เต่า เต่า เต่า
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เต่าทำไมเป็นสีนั้นน่ะ เต่าทำไมเป็นสีเทาอะ
ค่ะ
ตะภาพ อ๋อ ตะภาพ
นะแต่ฟ้าจะเป็นสีนี้ ลองทำด้วย
ตะภาพ ตะภาพ
แต่เรื่องจะชอบ
ไม่เคยเห็นตะภาพ
ไม่เคย เฮ้ย นี่เลยโยนไปตรงนั้นเลย
นู่นตะภาพ
ในตะภาพ
ตะภาพมันไม่กิน
ตะภาพมันชอบกินอะไร ตะภาพ
เต่าไปไหน นี่นะ
นู่นแล้วมั้ง
เมื่อกี้เห็นตะภาพ
แต่ตอนนั้นเห็นตะภาพ แต่ตอนนั้นเห็นเต่า โอ้ โยนไปลอง เออ
นู่นตะภาพมาแล้วท่านผู้ชม
ทำตะภาพตะภาพ
ตะภาพ ตะภาพ นู่นตะภาพ
โอ้ดำน้ำไปเลยตะภาพ
วูม
โอ้ยตะภาพอยู่นี่ตะภาพอยู่นี่
อุ้ยกินเลย
โอ้ยตะภาพ
เรารักตะภาพ
ตรงนี้ได้เลย โอ้ตรงนี้ก็มี
พี่ปุ๊จะให้นั่น
อุ้ย พี่ฟ้า
เอ้า
พี่พอสปลาตรงนั้นก็มี นั่นน่ะ ดูนก็มี ตัวใหญ่จังเลย
นี่นะ
ตรงนี้ด้วย
ตะภาพตะภาพ
เต่า ไหนเต่าเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเต่าจีนเต่าจีนเต่าจีน
เต่าจีน
ก็จริงอะเต่าของ เต่า
โอ
จีน
้ กูไปนู่น ไปนู่นก็มีเราไปนู่นแล้วน่ะ
หมดแล้ว โอเคนะ
มาไปใหญ่
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปกันยาวๆ